การถวายงานพระพุทธองค์มันเป็นมหาบุญ เป็น เป็นมงคล แล้วเป็นที่พิเศษ อ่า เพราะว่าท่านคัด ท่านจัดสรร ท่านคัดสรร ก็เหมือนเราไปทำงานน่ะ ทำไมทำ ทำไมถึงมีการสมัครงาน ทำไมถึงเขาต้อง ตรวจ ตรวจคัดเอา คนไปสมัครเป็นร้อยเป็นพันเงี้ย ทำไมเขาคัดเอาล่ะ เขาดู เขาดูปัญญา อ่า ดูความสามารถที่จะมาทำงานให้เขาได้ อันนี้อุปมาเหมือนกัน เพราะนั้นเราถูกคัดให้ ให้รับใช้พระพุทธองค์ ไม่ธรรมดา อบายภูมิปิดประตูเลยพวกเราจ้ะ เพราะนั้นแม่ถึงโมทนาบุญการได้หนูได้มาร่วม อ่า รับใช้ถวายงานพระพุทธเจ้าด้วยกันจ้ะ เออ อืม แล้วพอได้รับใช้ไป สิ่งที่เรา ถวาย ไอ้ที่ท่านให้เรา คำว่ารับใช้เนี่ย เราเอาคำสอนพระเจ้ามา มาเผยแผ่ เอาคำสอนพระเจ้าที่เราเข้าใจแล้วมาแบ่งปัน เอาคำสอนที่พระพุทธเจ้าที่เกิดกับเราแล้วเนี่ย เอามาทำตามที่ท่าน ท่านบอกว่าเกิดขึ้นกับตนแล้วให้ส่งประโยชน์ท่าน ทีนี้เอาคำสอนของพระองค์ที่จะเกิดช่วยมนุษย์ให้พ้นทุกข์ นี่ นี่คือพวกเราทำหน้าที่ตรงนั้นค่ะ แล้วมันคืออะไรอย่างนี้ มันก็จะเกื้อหนุนสิ เกื้อหนุนเรา ให้ให้เราเนี่ยอยู่ในฐานะที่ ที่มีกำลัง มหาศาลเพิ่มขึ้น แล้วท่านก็จะให้ข้อมูลแล้วให้เนื้อธรรมที่ ที่เราไม่รู้มาอีกค่ะ เนื้อธรรมที่เราไม่รู้ยังมีอีกนะคะลูก ก็บอกแล้วใบไม้ในป่า ยังมีอีกมหาศาล แต่ท่านก็จะป้อนมาให้เข้ากับ ให้ทันกับสถานการณ์นั้นๆ ให้ทันกับเหตุการณ์นั้นๆ ให้สมดุลกับเหตุการณ์นั้นๆ ให้มาเจือจานในสถานการณ์นั้นๆ แล้วให้มาแก้ไขเยียวยาสถานการณ์นั้นๆ จ้ะ นี่แหละค่ะที่ ที่เรารับใช้ ไม่ใช่ว่าเรา จะไม่ ท่านจะดูแลเราอะท่านจะ เราก็พลอยได้สิ่งที่เราไม่ได้อีก เพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้าที่ไม่เอามาสอนน่ะ เรายังไม่ได้นะคะ เราก็เลยได้ เพราะเรารับใช้ไง เรารับใช้ท่านก็ เฮ้ย สิ่งที่มันได้จากกูไปมันหมดแล้วนี่หว่า ท่านก็ไปดึงมาให้ มึง มึงกำลังมี มึงกำลังจะแก้ไขปัญหานี้ใช่ไหม ท่านก็ส่งปิ้ง พูดไปเลยมัน พูดไปเลย ท่านพาพูดค่ะ ค่ะ เพราะปัญหามาอีกแล้ว เอ๊ะ อันนี้มึงก็ยังไม่ได้ศึกษาจากกูใน ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไม่มี อ๋อ มึงกำลังจะ มึงกำลังจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ เขากำลัง มึงกำลัง เขากำลัง มึง มึงกำลังจะช่วยเขา สถานการณ์นี้ อันนี้ต้อง ต้องดึงอันนี้ออกมา กูก็ส่งมาให้มึงปิ้ง นี่แน่ เป็นอย่างนั้นนะ จะบอกให้ เพราะนั้นการถามเราจะรู้เลยว่าเขาจะถามอะไร จ้า ไม่รู้ค่ะ ตอบเลยค่ะ ตอบเลย ตอนตอบไปยังไม่รู้ว่ากูจะตอบไงวะ มีได้บางครั้งยังมีด้วยนะ แต่ขณะเดียวกันมันก็จะ มันก็จะทำความเข้าใจเองระหว่างที่เขาถามนะ เราตาม ตามเหตุการณ์ เพราะสิ่งถามคือเหตุ เราก็เลยรู้เหตุ อย่างนี้ค่ะ แต่ท่านให้เรารู้ค่ะ นี่แหละที่ว่าวิเศษสุดๆ เราจะได้ บารมีธรรมเราจะกว้างขึ้นไปอีก กว้างขึ้นไปอีก ที่ได้รับใช้ค่ะ จ้ะ อ่า แล้วก็ได้แทนคุณแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก เป็นการเป็นพระประสงค์ ที่ เราเป็นบุคลากรของท่านเราเป็นพนักงานของท่านเราเป็นผู้ถูกท่านท่านเมตตาให้เราปั้นเรามาเออเออเราก็เลยต้องแทนแทนบูชานี่แหละที่เรียกว่าปฏิบัติบูชาค่ะนี่แหละคือทดแทนคุณของพระพุทธองค์ บูชาที่ท่านเมตตาให้เราได้ ได้เข้าใจแล้ว ท่านไม่ได้เรียก หน่วยกิตนะไม่ได้เรียกลงลงลงอะไรอะที่โลกเขาลงลงค่าหน่วยกิตอะลงเสียเงินน่ะอืมอืมค่าวิชงวิชาเอ่อลงทะเบียนน่ะแล้วท่านไม่ได้เอาแต่นี่แหละเองข้าให้เองเผยแผ่ คำสอนของข้าแทนข้าเพราะข้า มีแต่ชื่อมีแต่ อ่าอ่าเป็นอนัตตาไปแล้ว แต่เสียงข้าไม่มีแล้วข้าก็เอาเสียงเองเนี่ยเพราะเสียงสู่เสียงไงเพราะมนุษย์เขาต้องฟังเสียง แต่เขาฟัง อนัตตาไม่ได้เขาไม่เข้าใจเพราะว่า จิตเขายังไม่เข้าไม่ถึง จากของท่านได้เลยเพราะนั้นงั้นก็ไม่ต้องมีอาจารย์สินั้นท่านก็เลยต้องมีการศึกษาศึกษาเข้าใจแล้วก็เลยเอาเสียงสู่เสียงเอาเอาความรู้สู่สู่ไปแบ่งความรู้ไปแบ่งความรู้ที่เขาเขามีตัวรู้อยู่แล้วเขามีธาตุจิตติดธาตุรู้อยู่แล้วก็เอาไปแบ่งแบ่งแบ่งไปสร้าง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 ช่วยเพื่อนร่วมโลกตามที่พระประสงค์ว่ามาขนมนุษย์โลก จ้ะเราก็เลยเป็นพนักงานให้พระองค์ก็เลยเรียกว่าเป็นเป็นมหาบุญเป็นมหาลาภเป็นมหาโชคเป็นมหาเรียกไม่ถูกเลยที่ได้มีโอกาสถูกคัดเลือกมาเป็นพนักงานของพระศาสนาค่ะ ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไร บุคคลแบบนี้มีไหมที่จะเกิดเหตุเพศภัยมีไหมที่จะมีอันตรายมีไหมที่จะเป็นอะไรที่คนเขาเป็นกัน ท่านจะคุ้มครองค่ะเพราะอะไรเพราะว่าบารมีท่านครอบสามแดนโลกธาตุเพราะนั้นท่านถึงว่านี่ไงทำปิดตามัจจุราชนี่ไงมัจจุราชมาเอาตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เจอกูไม่ให้ กูกำลังจะใช้ลูกกูอยู่ กูจะเอาไว้ก่อนมัจจุราชก็ไม่เห็นค่ะจ้านี่ไงเพราะนั้นก็เลยมีอายุผิดปกติค่ะอยากให้อยู่ ก็ได้ก็องค์ท่านท่านยังบอกว่าถ้าอาราธนาท่านก็อยู่อีก ร้อยยี่สิบหรือมากกว่านั้นยังได้เลยค่ะหนึ่งกับอ่ะเออเออแต่ไม่อาราธนาท่านก็ไปแล้วโว้ยสัญญามันเอาตามธรรมชาติโว้ยวาสนามนุษย์ไม่พอเองแต่ลูกศิษย์ ถ้าเผื่อจะจะจะอยากจะ อยากจะ สานต่ออยากจะให้เผยแผ่เผยแผ่คำสอนของท่านให้ให้มนุษย์ได้ประโยชน์มากที่สุดทำสิอ่ะ เอาเอาที่รู้ๆที่เข้าใจเนี่ยแบ่งปันออกไปเห็นไหมพระพระอานนท์น่ะพระอานนท์หรือเปล่าวะนะท่านก็อยู่อยู่จนครบร้อยยี่สิบปีท่านค่อยไปท่านสอนนะท่านอยู่สอนนะ พระอานนท์นะนะเอ ตอนพระองค์เสด็จดับขันธนิพพานตัวเองยังแค่พระพระโสดาแต่พอพระองค์ไปแล้วตัวเองโดดดิ่งเป็นพระอรหันต์ตัวเองโดดบึ้ง ครอบโลกเลยอ่ะเออแล้วก็แล้วก็ปัดแล้วก็อยู่ช่วยเผยแผ่พระธรรมแล้วเขาถึงเวลาเอาละพอแล้วนะ ก็สมควรท่านก็ไป ท่านก็เห็นไหมไม่ต้องป่วยแต่จะอยู่กูจะอยู่สักอย่างเป็นไรล่ะ ทำนองนั้นนะ ก็ก็เลยเรียกว่าพระพระธรรมปิดตามัจจุราช พระธรรมเอ่อคุ้มครองมัจจุราชก็ไม่กล้าเอาเพราะว่า เพราะว่าพระพุทธเจ้า อ่า ใช้พลังคุมไว้อยู่แล้วก็เขารู้กันอ่ะเอาอย่างนี้ก็รู้กันจ้ะเขารู้กันไม่แตะ คนของพระพุทธเจ้ากูไม่แตะ เนี่ยแต่ถ้าคนของธรรมชาติกูเอาไปตามกำหนดเว้ยเพราะกูกูพระเจ้าที่ส่งมาเกิดเจ้าที่ตอกวันตายมาแล้วกูมีหน้าที่มาเอากูถือใบตายเนี่ยวันนี้กูจะไปเก็บกี่คนกี่คนกี่คนกูต้องไปเก็บตามบ้านตามตามชื่อแล้วตามลายแล้วตาม ที่อยู่กูมีที่อยู่กูวืบเดี๋ยวกูก็ถึงมึงแล้วนี่เห็นไหมเพราะนั้นเราถึงตายตายแบบไม่รู้ตัวตายตายไม่เที่ยงตายเที่ยงแท้แน่นอนอ่าไม่ต้องแก่ก็ตาย นี่เพราะอะไรก็มีใบตายมาแล้วนี่เขาต่อใบตายมาแล้วอ่ะนี่คือคนธรรมชาติเขาเก็บไปตามธรรมชาติตายไปตามไม่ต้องอายุมากไม่ต้องอายุไม่มากไปได้เลยค่ะจ้ะไม่ต้องให้แก่ก็ไปได้เลย อันนี้ธรรมชาติจริงๆ แต่ว่าถ้าเปิดปฏิบัติแล้วเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ธรรมชาติ มัน มันไม่กล้ามามาแหยมอ่ะจ้ะอืมมันไม่กล้ามายุ่งอ่ะจ้ะเออมันไม่กล้ามาฝืนอ่ะ ทำไงได้อ่ะพวกบารมีอ่ะเออเออก็ก็ก็ไม่เป็นไรอย่างมากกูกูคอย กูกูคอยสกัดพวกมาศึกษาก็แล้วกัน พวกมาศึกษากูจะสกัด เพราะนั้นถึงว่าไม่ต้องไปคิดมากที่เขาไม่เข้าใจไม่ต้องไปคิดมากที่เขาไม่เอาไม่ต้องไปคิดมากที่เขาฟังไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปคิดมากที่เขาถอยไม่ต้องหรอกค่ะอืมเพราะยังไงก็ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันไปคอยสกัดพวกนั้นจ้ะ มันมันคืออะไรคือสมบัติไงคะ สมบัติไงคะ สมบัติค่ะ สมบัติที่มหาศาลนี่แหละนั่นแหละนั่นแหละมารมันสิงอยู่ที่นั่นแหละมารบอกเฮ้ยเฮ้ยนี่นะมหาศาลนะมันจะไปเหรออืม นี่แหละค่ะสิ่งสกัดมนุษย์ มันสิงอยู่กับสมบัติพระสถานนี่แหละ นะเราถึงว่าไปบอกให้เขาวาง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 เขาจะวางง่ายๆเลยเพราะเขายังไม่ได้ไม่ได้ฝึกเข้าไปถึงภาคปฏิบัติ สัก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 ด่านเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะวางได้มันเข้าสู่ภาคปฏิบัติก่อน แต่ตัวเองก็เป็นเองนี่ตัวเองยังไม่ไม่ยังไม่เข้าใจตัวเองก็ยังศึกศึกบวชบวชนะเพราะฉะนั้นต้องเขาเขาไม่เอาเขาวางไม่ทันเขาวางไม่ได้ก็ก็กิเลสมันเก่งไง อ่ะ กิเลสมันเก่งมันเฮ้ย เสียดายนะเฮ้ยแพงนะเฮ้ยไอ้นี่ทองราคาเท่านี้นะอุ้ยก้อนเบลอเบอเทอนะหนักมันรู้กี่สิบบาทนะอุ้ยในแผ่นดินต้องหูมหาศาลนะอันนี้ไร่ไร่นาถาโซนะอันนี้สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนไม้นาสวนอะไรอะทุทุอะไรไม่รู้ละสวนสวนผลไม้โอ้โหมีราคาทั้งนั้นนะเว้ยตอนนี้ มึงจะไปได้ไงวะมึงปลูกไว้อะ มันก็เลยไม่ไปกิเลสมันบอก กิเลสก็หมายถึงความไม่รู้ก็ไม่เรียกว่ากิเลสเดี๋ยวก็ฟังไม่ได้เดี๋ยวจะว่าอีกขับพูดว่ากิเลสก็จะรับไม่ได้อีกมารมันบอกซะเอาไอ้ความไม่รู้มันมันเสื่อมสอนซะไอ้ความ ความที่มันฉลาดนะมันก็เลยเอาพวกนี้แหละมาล้างล้างไม่กล้าให้ ไม่กล้าให้ตัดสินใจทิ้ง อ่าเพราะอะไรก็เขาไม่ได้เริ่มต้นสะสมเลยมันกำลังไม่พอที่จะสละ แม่ต่อรอบสองนะเนี่ย <laughs> ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินกากราบสาธุคุณแม่คุณแม่เหนื่อยมากเลยวันนี้ วันนี้ธรรมะออกเยอะมากวันนี้นะเหลือเชื่อ ดีดีหมดเลย
สาธุ